สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานตัวจุดหัวเทียนอัตโนมัติจากรีโมทนะครับแบบนี้เราจะเพิ่มฟังก์ชันให้มันโดยการที่จะทำให้มันเป็นตัวอุ่นหัวเทียนในรอบเดินเบาด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มาต่อใช้งานให้ดูนะครับ แต่ว่าจะมา เปิดการใช้งานจากวิทยุให้ดูแล้วกัน ผมว่าน่าจะพอเข้าใจอยู่ ลักษณะการทำงานมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือโดยปกติเราจะสั่งจุดหัวเทียนจากรีโมทแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ทีนี้เราอยากจะให้มันทำงาน โดยการที่สมมุติว่าเราทำให้เครื่องยนต์เดินเบา เราเดินเบาเครื่องยนต์อยู่เนี่ย มันจะทำการปิดเปิดปิดเปิดการช่วยอุ่นหัวเทียนในรอบเดินเบาครับ แล้วก็เวลาที่เราเร่งเครื่องไป ตัว logic มันก็จะ ตัดการทำงาน มันก็จะปิดตัวจุดหัวเทียนไป แต่พอเรากลับมาเดินเบาอีกทีนึง มันก็จะกลับมาช่วยอุ่นหัวเทียน นี่คือการใช้งานนะครับ มันจะประมาณนี้ การต่อใช้งานอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการ แก้ปัญหาเครื่องที่เดินเบาไม่ได้นะครับ ก็คืออยากให้จูนเครื่องให้มัน นิ่งก่อน คือถ้าบางทีเครื่องใครมันอาจจะไม่ได้100%เราก็ยังสามารถที่จะเอามาใช้งานโดยการใช้ ลูกเล่นจากวิทยุมาช่วยให้มันเดินเบานิ่งขึ้น หรือเครื่องอาจจะ100%อยู่ แล้วก็ต่อใช้งานแบบนี้มันก็อาจจะเดินเบาดีมากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ การตั้งค่าครับเราจะใช้งานฟังก์ชันที่เรียกว่า Logic Switch นะครับ โดยการที่เราต้องสร้าง Logic Switch มา 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วิธีการสร้างก็คือไปที่รูปเครื่องบินนะครับ แล้วก็ ไปที่ Logic Switch นะครับ แล้วก็สร้าง Logic Switch ตัวแรกขึ้นมา ตัวแรกเราจะสร้างเป็น timer นะครับ เป็น time generator สร้างมา จะตั้งชื่อ กันงงครับ ก็ตั้งชื่อเป็น timer ก็ได้ครับ time ตั้ง time นี่ตัวที่1นะครับ แล้วก็สร้างมาอีกหนึ่งตัว ตัวที่สองผมอาจจะตั้งชื่อเป็นLS ก็ได้Logic Switch แล้วก็ให้เลือก condition มันให้เป็น range นะครับ แล้วคราวนี้เราจะเลือก channel ที่เราจะใช้ควบคุมก็คือ ตัว throttle นะครับ เราก็ทำการ เลือก channel ตรงนี้นะครับ เป็น throttle แล้วก็ให้ดูตรงนี้ครับ มันจะมี2ค่าเนี้ย ให้เราทำการปรับอย่างนี้ครับ สังเกตตรงเนี้ยสี LS ที่เป็น LS 2ตรงนี้ครับ สีแดง ให้เราทำการอย่างนี้ เอาคันเร่งลงสุด แล้วก็หมุนค่าแรกครับ ให้มันเป็นสีเขียว หมุนหาครับ พอเป็นเขียวปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่งครับ ให้ทำการยกคันเร่งขึ้นมาสัก 10% 5% ตามที่แบบเวลาใช้งานจริงก็คือ ถ้าเรายกพ้นตำแหน่งเนี้ย มันจะตัดการทำงาน แล้วก็กะเอาว่าเราอยากได้ประมาณไหน แล้วยกขึ้นมา แล้วก็ทำการหมุนให้มันเป็นสีแดงครับ ตรงนี้จะเป็นสีแดง หมุนหาครับ แถวๆนี้ครับ ถ้าเกิดใช้งานปกติมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เอาลงสุดเป็นสีเขียว แล้วก็ เอาขึ้นสุดเป็นสีแดง เอาขึ้นผ่านจุดที่เราตั้งค่ามันจะเป็นสีแดงอย่างนี้คือใช้ได้ ทีนี้เราจะได้ Logic Switch 2ตัวนะครับ แบบนี้ ในตัวที่เป็น Toggle Channel ครับ ตัวนี้ ให้เราเลือก Condition ตรงนี้ครับ Always on เป็น Logic Switch ตัวแรกที่เราสร้างก็คือ Timer นะครับ ตรงนี้ไปเลือกเป็น Time ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ แบบนี้ อ่าฮะ เราก็จะได้ Logic Switch แบบนี้ สวัสดีครับสองตัวแบบนี้ เราได้ Logic Switch 2ตัวที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ ยิง Logic Switch ลง Channel ที่เราจะเอาไปใช้งานสั่งตัวจุดหัวเทียนนะครับ ก็คือให้เราเข้าไปที่ Mixer ตรงนี้ เบื้องต้นผมมีอยู่ 5 Channel นะครับ เป็น Channel ควบคุม แต่ทีเนี้ยผมจะเอาตัวจุดหัวเทียนอันนี้นะครับ ใส่ไปที่ Channel ที่ 6 เราก็ต้องทำการเปิด Channel ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการสร้าง ขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ผมจะไปไวๆเลยก็คือการสร้าง Channel ปกตินะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ get ก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้ ทีนี้พอเราสร้างขึ้นมาครับ อันดับแรกให้เราเลือกสวิตช์ก่อนว่าจุดหัวเทียนปกติเราจะใช้สวิตช์ไหน ข้อดีของ Frsky ก็คือเราไม่ต้องไปนั่งจำแล้วก็ดูเลขสวิตช์ที่ตัววิทยุนะครับ เราอยากใช้สวิตช์ไหนเราเลือกแล้วก็สับได้เลย มันก็จะจำค่าสวิตช์ที่เราจำเลย แบบนี้ผมใช้สวิตช์นี้ผมก็สับเลย อ่ะ ทีนี้ปุ๊บเราได้ channel ละ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ เป็น channel ที่เราจะยิงลงไปก็คือ channel ที่ 6 อ่ะ ผมตั้งชื่อว่า glow แล้วกัน เป็น glow ปักอะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้ว เราจะเอาค่า Logic Switch เข้ามาร่วมใช้งานกับ Channel นี้ เพราะตอนนี้ Channel เราก็คือเป็นการสั่งจุด แบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดู ถ้าดูตรงมอนิเตอร์ข้างล่างครับ ก็สังเกตว่ามันจะสับตามสวิตช์เราแบบนี้ ทีนี้เราจะเอา Logic Switch ที่เป็นตัวปิดเปิดปิดเปิดนะครับ มาร่วมใช้งาน เราก็กด New Action ตรงนี้ขึ้นมา แบบนี้ครับ แล้วก็ให้เราเลือก Always On ตรงนี้เป็น Logic Switch ที่เราสร้างนะครับ เลือกประเภทเป็น Logic Switch ก่อน แล้วก็เลือกเป็น LS ที่เราสร้างตรงนี้ อีกค่าที่ต้องปรับก็คือค่า rate นะครับ เราจะทำการปรับให้มันกลับด้านกัน ตอนนี้เป็น100เราปรับเป็น-100นะครับ แบบนี้ครับ ทีนี้เราจะไปดูการใช้งานมันเลยว่ามันเป็นไปตามที่เรา setting ไว้หรือเปล่านะครับ วิธีที่เราจะดูโดยการไม่ต่อก็คือไปดูที่ output นะครับ อันดับแรกเราเลือกสวิตช์นี้เป็นตัวจุดหัวเทียนนะครับ เราก็จะมาดูการสั่งงานนะครับ อันนี้คือปิดอยู่นะครับ อันนี้คือเปิด ก็คือถ้าเป็นการต่อใช้งานตัวจุดหัวเทียน ที่ลำมันก็จะทำการ active จุดหัวเทียนแล้วนะครับ ปิดก็ปิดอย่างนี้ ทีนี้พอมาเป็นฟังก์ชันที่เป็นตัวช่วยอุ่นหัวเทียนนะครับ ก็คือผมตั้งสวิตช์นี้เป็นตัวเปิด มันก็จะเริ่มทำงานโดยการสวิตช์ on off on off แบบนี้ถูกไหมครับ แล้วพอเราเร่งเครื่องขึ้นไป มันก็จะปิด แต่การทำงานปกตินะครับ พอเดินเบาอีก มันก็จะกลับมาเปิดอีก แบบนี้ ถ้าจะจุดหัวเทียนก็จุดตรงนี้ได้เลย ที่เรามาดูการตั้งอีกนิดนึงครับว่าบางคนอาจจะมันแล้วแต่หัวเทียนที่ใช้ แล้วแต่เครื่องที่เราใช้ครับว่ามันต้องไปจูนอีกทีหนึ่งว่าจะให้มันจุดนานดับเร็วหรือจุดเร็วดับนานอะไรเงี้ย ให้เรามาตั้งที่ Logic Switch ตัวที่เป็นตัว time ตรงนี้ครับ โดยที่ตัวเลข duration active ก็คืออยากให้มันทำการจุดนานขนาดไหน ของผมเองอะผมจะให้มันจุดแค่แป๊บเดียวแค่แบบสะกิดสะกิดอะครับ ส่วนตัว inactive ตรงนี้ก็คือค่าที่จะให้มันดับนานขนาดไหน ผมก็จะตั้งให้มันนานๆหน่อยก็คือ อาจจะแบบดับไป2วิแล้วก็ติดกลับมาแค่ 0.5 วิการทำงานมันก็คือเนี่ยมันจะติดสีเขียวแค่แป๊บเดียวแบบนี้ครับ ถ้าเราไปดูที่ output เราก็จะเห็นว่า เนี่ยครับ มันดับ 2 วิติดแค่ 0.5 วิอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยกินแบตแค่ประคองประคองให้เครื่องเรามันยังเดินเบาดีอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ลองดูซ้ำแล้วกัน อาจจะพูดเร็วไปบ้างอะไรเงี้ย ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วย ขอบคุณครับ